ประเทศไทยพบผู้ป่วยโรคฝีดาษลิงรายแรก เป็นชายสัญชาติไนจีเรีย มีประวัติเดินทางมาจากประเทศไนจีเรีย ทั้งนี้เมื่อวันที่ 21 กรกฎาคมที่ผ่านมา นายแพทย์โอภาส การย์กวินพงศ์ อธิบดีกรมควบคุมโรคกล่าวว่า ได้รับการแจ้งจากโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ต พบผู้ป่วยต้องสงสัยโรคฝีดาษลิง จึงส่งทีมปฏิบัติการสอบสวนควบคุมโรค กองระบาดวิทยา และสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 11 นครศรีธรรมราช ลงพื้นที่สอบสวนโรคร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ต และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ ตั้งแต่วันที่ 18 กรกฎาคมที่ผ่านมาพบว่า ผู้ป่วยรายดังกล่าวเป็นเพศชาย สัญชาติไนจีเรียอายุ 27 ปี มีประวัติการเดินทางมาจากประเทศไนจีเรีย เพราะมีการให้ข้อมูลการป่วยว่าเมื่อ 1 สัปดาห์ก่อนมีอาการไข้ ไอ เจ็บคอ น้ำมูก มีผื่นแดง ตุ่มนูนแดง ตุ่มหนอง เริ่มจากอวัยวะเพศลามไปที่ใบหน้า ลำตัวและแขน แต่ทั้งนี้นายแพทย์โอภาสก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่า องค์การอนามัยโลก WHO ไม่ได้ประกาศให้โรคฝีดาษลิงเป็นภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุข เนื่องจากผู้ป่วยส่วนใหญ่มีอาการไม่รุนแรง และกระทรวงสาธารณสุขได้ประกาศให้โรคฝีดาษลิงอยู่ในกลุ่มโรคติดต่อเฝ้าระวัง จึงขอให้ประชาชนทำความเข้าใจกับธรรมชาติของโรคนี้ อย่าตื่นตระหนก และมั่นใจว่ากระทรวงสาธารณสุขมีความพร้อมในการรับมือโรค ทั้งมาตรการเฝ้าระวัง ป้องกันควบคุมโรคอย่างเข้มงวด โดยกรมควบคุมโรคได้เปิดศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุข กรณีโรคฝีดาษลิงโดยเฉพาะตั้งแต่วันที่ 21 พฤษภาคมที่ผ่านมาแล้ว ซึ่งโรคฝีดาษลิงสามารถแพร่โรคได้จากการสัมผัสโดยตรงกับผื่น ตุ่มใส น้ำใส ตุ่มหนองจากผู้ป่วย จึงขอให้ประชาชนร่วมมือกันปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคอย่างเคร่งครัด โดยการหลีกเลี่ยงการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ที่มีอาการต้องสงสัยฝีดาษลิง เช่น ตุ่มน้ำใส หรือตุ่มหนองที่ผิวหนังตามตัว และไม่ใช้สิ่งของร่วมกับผู้อื่นโดยเด็ดขาด